ข้อสอบกลางภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่เรากำลังจะสอบกันในวิชาฟิสิกส์พื้นฐาน มีข้อปรนัย สี่ ตัวเลือก ยี่สิบ ข้อ ตรงนี้จะคิดเป็นทั้งหมด สิบห้า คะแนน ส่วนเติมคำนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ คิดเป็น ห้า คะแนน เนื้อหาที่คุณครูจะออกมีดังนี้นะคะ ในรายวิชาฟิสิกส์เป็นรายวิชาที่เราศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ อธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มันเป็นในด้านของกายภาพ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ จะแตกต่างกันกับวิชาชีวะ ซึ่งวิชาชีวะเนี่ยเราจะศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ แต่พอเป็นวิชาฟิสิกส์เราก็ศึกษาเกี่ยวกับแรงการเคลื่อนที่พลังงานต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ทีนี้ปริมาณทางฟิสิกส์ของเรามีทั้งหมด สอง ปริมาณนะคะ ปริมาณที่หนึ่งเราเรียกว่าปริมาณสเกลาร์ ปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณที่มีแค่ขนาดแต่ไม่มีทิศทาง ส่วนอีกปริมาณหนึ่งที่เราต้องเรียนนะคะ ก็คือปริมาณเวกเตอร์ เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดแล้วก็มีทิศทาง คำว่ามีขนาดมีทิศทางหมายถึง เราสามารถหาค่าของมันออกมาเป็นตัวเลขได้ และสามารถบอกได้ว่าสิ่งเหล่านี้มีทิศทางจากตรงไหนไปตรงไหนนะคะ สิ่งเหล่านี้มีทิศทางชี้ไปทางไหนนะคะ ตัวอย่างปริมาณสเกลาร์ก็อย่างเช่น มวล ความยาว ปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์ก็อย่างเช่น โมเมนตัม ความเร็ว น้ำหนัก ต่อมาคุณครูก็จะพูดไปถึงเรื่องของหน่วยนะคะ หน่วยทางฟิสิกส์มีอะไรบ้าง คุณครูจะขอนำเสนอคำว่า หน่วยพื้นฐาน เอส ไอ นะคะ เป็นหน่วยสากลที่เราใช้โดยทั่วไปจะมีทั้งหมด เจ็ด หน่วยมีอะไรบ้างนั้น มีดังนี้ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูแบบเร็วๆนะคะ หนึ่ง หน่วยของมวลเราใช้เป็นกิโลกรัมนะคะ สอง ความยาวใช้หน่วยเป็นเมตร สาม เวลาใช้หน่วยเป็นวินาที สี่ อุณหภูมิใช้เป็นเคลวิน ห้า กระแสไฟฟ้าใช้เป็นแอมแปร์ หก ปริมาณของสารเราใช้เป็นโมล เจ็ด ความเข้มการส่องสว่างเราใช้เป็นแคนเดลา ต่อมาเรื่องที่ครูจะสอนก็คือเรื่องระยะทางและการกระจัดนะคะ ระยะทางเป็นความยาวตามเส้นทางการเคลื่อนที่จริงนะคะ เป็นปริมาณสเกลาร์ มีหน่วยเป็นเมตร ตัวต่อมาคือการกระจัด การกระจัดคือ เป็นปริมาณที่บอกให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย โดยวิธีการวัดของเราเราจะวัดออกมาเป็นเส้นตรงเลยนะคะนักเรียน อย่างเช่น ถ้าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ต่อให้บริเวณนั้นๆนะคะ มีภูเขามากมายกั้นอยู่นะคะ จุดสุดท้ายของเราอยู่หลังภูเขาเราก็จะวัดโดยใช้เป็นเส้นตรงนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย โดยมีหัวลูกศรนะคะ บอกว่ามันมีทิศทางไปทางไหน ส่วนความยาวของตัวลูกศรนี้นะคะ ส่วนความยาวนี้จะแสดงให้เห็นว่ามันมีขนาดมากน้อยแค่ไหน ซึ่งปริมาณนี้เป็นปริมาณ เวกเตอร์นะคะ เพราะว่าสามารถบอกได้ว่ามีขนาดเท่าไหร่ ระยะทางเท่าไหร่ มีหน่วยเป็นเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของระยะทางและการกระจัด ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของอัตราเร็วกับความเร็วกันนะคะ อัตราเร็วคือ อัตราเร็วเป็นระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา เป็นปริมาณสเกลาร์ ตัวหนังสือคุณครูจะยึกๆนิดนึงนะคะ เพราะคุณครูรีบมากเลย ส่วนความเร็วคือ โดยจะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของการการกระจัดในหนึ่งหน่วยเวลานะคะ ตรงนี้จะเป็นปริมาณเวกเตอร์ ทั้งคู่มีหน่วยเหมือนกันเลยก็คือมีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาที ค่ะ ต่อไปเรามาดูสมการของมันบ้างดีกว่า อัตราเร็วนะคะ บอกว่าเป็นระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา หมายถึงถ้าเราจะเขียนออกมาเป็นสมการหรือเป็นสัญลักษณ์ออกมานะคะ ก็จะได้สูตรอัตราเร็วเป็น v เท่ากับ s ส่วน t s คือระยะทาง t คือเวลานะคะ นี้เป็นตัวที่หนึ่ง อีกสมการหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราหาสมการของความเร็วเราจะได้จากความเร็ว ซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ เราจะใช้ให้มันมีขีดอยู่ข้างบน การกระจัดส่วนด้วยเวลาต่างกันนะคะ อันนึงใช้เป็นระยะทางส่วนอีกตัวหนึ่งเราจะใช้เป็นการกระจัดเนาะ วิธีการคำนวณนิดนึงนะนักเรียน ทีนี้รูปแบบที่คุณครูจะสามารถออกเป็นคำนวณได้ ครูขอเขียนข้างบนแล้วกันนะคะ เพื่อให้เป็นประหยัดเวลาครูก็จะซูมเข้าซูมออกนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณครูให้มาว่าเด็กหญิงกนะคะ เคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดท้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังภาพ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีความกว้างเท่ากับสามเมตรนะคะ มีความยาวเท่ากับสี่เมตร ถามหาว่า เมื่อเวลาที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยมีค่าเท่ากับสองวินาที ให้นักเรียนหาสิ่งเหล่านี้คือ หนึ่ง ระยะทางเมื่อครบหนึ่งรอบ ระยะทางที่ครบหนึ่งรอบก็คือสาม เริ่มต้นที่จุดนี้นะนักเรียนนะ และจุดสุดท้ายอยู่ที่ตำแหน่งเดิม สาม บวกสี่ อ่ะ ตอนนี้เรามานี่แล้วสาม บวกสี่ ขึ้นไปอีกสาม และบวกอีกสี่นะคะ สาม บวกสี่ ก็จะได้ออกมาเป็น สิบสี่ เมตร นี่คือระยะทางนะคะ สอง ถ้าหากเขาถามหาการกระจัดล่ะ การกระจัดนะคะ ครูเขียนตกไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะนักเรียนพอเข้าใจ การกระจัดเราวัดจากจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายห่างกันเท่าไหร่ กรณีที่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน การกระจัดมักจะมีค่าเป็น จะต้องมีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะ จุดเริ่ม ต้น อยู่ ตำแหน่ง จุด สุดท้าย นะคะ ต่อมาถ้าหากว่าถามหาอัตราเร็ว อัตราเร็วเราก็จะต้องหาได้จากระยะทางใช่ไหมคะ ส่วนด้วยเวลา ก็จะได้ระยะทางคือ สิบสี่ เวลาก็คือ สอง วินาทีนะคะ จะได้ออกมาเป็น เจ็ด หน่วยของระยะทางคือหน่วยเมตร หน่วยของเวลาเป็นหน่วยวินาที ต่อมาถ้าหากคุณครูถามหาเป็น ความเร็ว ความเร็วก็ต้องหาจากการกระจัด การ การกระจัดส่วนด้วยเวลา นะคะ การกระจัดของเราเป็นศูนย์ส่วนด้วยเวลาเป็นสองก็จะได้ออกเป็นศูนย์นะคะ ท่านครูเปลี่ยนรูปภาพนักเรียนพอทำได้ไหมคะ เปลี่ยนรูปภาพเช่น คุณครูอาจจะเดินไปในแนวตรงนะคะ แล้วก็เดินย้อนกลับมาทางเดิม นะคะ ท่านครูย้อนกลับมาทางเดิมล่ะนะคะ คุณครูเดินย้อนกลับมาทางเดิม จะมีระยะทางเท่าไหร่ การกระจัดเท่าไหร่นะคะ หรือ ถ้าคุณครูเดินเป็นวงกลม นักเรียนจะสามารถหาระยะทางได้หรือเปล่านะคะ ระยะทางของการเดินทางเป็นวงกลมเนี้ยนะคะ ระยะทางจะหาได้จากเส้นรอบวง เส้นรอบวงกลมนะคะ ซึ่งเส้นรอบวงหนูสามารถหาได้จากสมการ สอง พาย r ค่าพายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นะคะ สองก็คือ สอง r คืออะไรลูก r คือรัศมี อ่ะ อันนี้คือเส้นรอบวงเมื่อเดินทางครบหนึ่งรอบพอดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูเดินไปแค่ครึ่งรอบแล้วลูก ครึ่งรอบคุณครูก็ต้องใช้เป็น สอง พาย r ส่วน สอง ท่านครูเดินได้แค่นี้แหละนักเรียน เดินมาแค่หนึ่งในสี่ เราก็ใช้เป็น สอง พาย r หารด้วย สี่ ก็จะได้เป็นระยะทางออกมา ทีนี้การกระจัดนะนักเรียน ถ้าเป็นการกระจัด สอง เมื่อกี้หนึ่งนะคะ การกระจัด การกระจัดถ้าหากว่าเราเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ มันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมใช่ไหมคะ จุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายอยู่ที่ตำแหน่งเดิม หมายถึงอะไร หมายถึงว่าการกระจัดมีค่าเป็นศูนย์ แต่ถ้าหากว่านักเรียนเดินไปแค่ครึ่งรอบ เดินไปแค่ครึ่งรอบ การกระจัดของมันก็จะมีค่าเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางพอดีนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือเอารัศมีบวกกันกี่ครั้ง ก็คือ และอันนี้รัศมีใช่ไหมลูก บวกกันทั้งหมด สอง อาร์ นะคะ สองครั้งหรือคูณสองนั่นเองก็จะได้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางออกมา ส่วนต่อมาในเรื่องของอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วของการเคลื่อนที่แบบวงกลมทำเหมือนกันกับกรณีที่หนึ่งเลย คือหนูหาระยะทางออกมาใช่ไหมลูก ถ้าหนูหาอัตราเร็ว หนูหาระยะทางออกมา หนูหารด้วยเวลานะคะ ความเร็วใช้การกระจัดหารด้วยเวลา ทางนี้ทางนั้นนะคะ ให้หนูจำเอาไว้ว่า ถ้าเผื่อว่า เป็นการเปรียบเทียบระหว่างระยะทางกับการกระจัดนะคะ ระยะทางเนี่ยมักจะมีค่ามากกว่าการกระจัด หรือระยะทางอาจจะมีค่าเท่ากับการกระจัด แต่เป็นไปไม่ได้ที่การกระจัดจะมีค่ามากกว่าระยะทางนะคะ เพราะการกระจัดจะเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพูดในเรื่องของแรง นะคะ แรงเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่ได้ ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างได้ ทำให้วัตถุหยุดนิ่งได้นะคะ ทีนี้แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน หน่วยนิวตันสัญลักษณ์เวลาเราเขียนเราจะใช้เป็นตัว N ใหญ่แบบนี้นะคะ ส่วนแรง แรงมาจากคำว่า force นะคะ มาจากคำว่า force เราจะให้สัญลักษณ์ของแรงเป็นตัว F ใหญ่ นะคะ ทีนี้ แรงรับ เฮ้ย ครูออกเสียงผิด แรงลัพธ์ นะคะ แรงลัพธ์คือการที่มีแรงนะคะ มากกว่าสองแรงขึ้นไป มากระทำต่อกัน และเราก็จะมาดูผลว่า แรงที่มันรวมกันแล้วอ่ะ มันจะมีค่าเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างสักสามกรณี กรณีที่หนึ่ง กรณีที่แรงมัน ทิศทางเดียวกัน ถ้าแรงทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าแรงทิศทางเดียวกัน เช่น แรงนี้เท่ากับสองนิวตัน แรงนี้กระทำเท่ากับสามนิวตันในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับสองบวกสามเท่ากับห้านิวตัน ให้หนูเอาแรงที่มีทิศทางเดียวกัน เอามาบวกกันนะคะ ส่วนกรณีต่อมา ถ้าแรงนะนักเรียน แรงทิศทางตรงข้ามกัน ตรงข้ามหรืออาจจะใช้คำว่ามันสวนทางกันนะคะ เช่น ด้านนี้สามนิวตัน ด้านนี้มาเท่ากับสองนิวตัน ทิศทางตรงกันข้ามกัน เราก็จะเอาแรงมาหักล้างกันโดยเอามา ลบกันนะคะทำอย่างไรก็คือเอาตัวมากลบด้วยตัวน้อยเนาะก็จะเป็นสามลบสองเท่ากับหนึ่งนิวตันทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของแรงแรงเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์คำว่าปริมาณเวกเตอร์หมายถึงหนูจะต้องบอกได้ทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางดังนั้นในขณะที่หนูเขียนตอบคุณครูนะคะในขณะที่หนูเลือก choice คำตอบที่มันถูกต้องนะคะหนูจะต้องบอกทิศทางด้วยเช่นอย่างกรณีที่หนึ่งเนี้ยตอบว่าห้านิวตันหนูบอกทิศทางด้วยลูกว่ามันไปทางซ้ายส่วนกรณีที่สองที่ทิศทางมันตรงข้ามหรือสวนทางกันนะคะตัวนี้มันหักล้างกันแล้วได้หนึ่งนิวตันในด้านที่มันมีแรงมากที่สุดนะคะก็จะเป็นทิศทางของแรงลัพธ์นะคะซึ่งก็คือมันเคลื่อนที่ไปทางขวาต่อด้วยแรงหนึ่งนิวตันนะคะกรณีสุดท้ายกรณีสุดท้ายกรณีสุดท้ายถ้าหากว่ามันทำมุมกันแบบตั้งฉากนะคะเช่นมีแรงเท่ากับสามนิวตันนะคะไปทางขวาแล้วก็มีแรงเท่ากับสี่นิวตันลงไปข้างล่างแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะนักเรียนจะต้องเอาจากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดท้ายลากเป็นลูกศรมาเลยนี่คือทิศทางของแรงลัพธ์คือทิศถ้าเรามองเป็นเหนือใต้ออกตกนะคะถ้าเรามองเป็นเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกมันก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะมันก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองในในทิศทางของข้อนี้และวิธีการคิดของเราก็คือใช้ทฤษฎีบทของปีทาโกรัสนะคะทำอย่างไรนะคะหนูจะหาแรงลัพธ์อันนี้คือแรงลัพธ์นะลูกหาได้จาก square root อ่ะเขียนผิดค่ะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวนะนะเอาใหม่เอาใหม่ครูเขียนผิดแรงลัพธ์นะคะหาได้จาก square root fx กำลังสอง fx หมายถึงแนวแรงในแนวแกน x นะคะบวกกับ x y กำลังสองในแนวแกน x ก็คือในแนวแกนราบมันก็คือแรงเท่ากับสามนิวตันในแนวแกน y นะคะ f ในแนวแกน y ก็คือสี่นิวตันทำอย่างไรต่อนะคะหนูก็จะได้ f ลัพธ์เท่ากับ square root สามกำลังสองบวกกับสี่กำลังสองนะคะได้อะไรออกมานะคะก็จะได้เป็น square root เก้าบวกสิบหกนะคะบวกกันได้ root ยี่สิบห้าถอด root ออกมามีค่าเท่ากับห้าอย่าลืมหน่วยด้วยนะคะหน่วยมีหน่วยเป็นนิวตันส่วนทิศทางก็ตอบไปเลยว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะในเรื่องของแรงลัพธ์เนาะต่อมาเรื่องที่ครูจะสอนก็คือเรื่องของแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยานะคะเอ้ย อ่ะไหนๆเราก็กล่าวถึงนิวตันเขาไปแล้วนะคะ นิวตันเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมนะคะ ไปจนถึงผู้ใหญ่ที่โตทำงานไปแล้ว เราเรียนฟิสิกส์ไปเราก็จะไม่ลืมคนคนนี้นะคะ ก็คือเซอร์ไอแซคนิวตัน ซึ่งเป็นคนที่ค้นพบแรงนะคะ จนเราเนี่ยสามารถเอาชื่อของเขาเนี่ย เราเอาชื่อของเขาไปตั้งเป็นหน่วยของแรงก็คือหน่วยเป็นนิวตัน จากการที่เขาได้ไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ และทีนี้ลูกปรากฏว่าลูกแอปเปิลลูกแอปเปิลเนี่ยตกลงมาใส่หัวของเขานั่นเองนะคะ เขาก็เลยได้ฉุดคิดขึ้นมาว่าแบบลูกแอปเปิลมันสามารถตกลงมาใส่หัวเขาได้ยังไงนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาศึกษาเกี่ยวกับ กฎของ นิวตันกันก่อน กฎของนิวตันมีทั้งหมดสามข้อ ซึ่งสามข้อนี้นักเรียนจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักแบบทีละข้อทีละข้อ นักเรียนไม่สามารถเอาข้อที่หนึ่งไปสลับเป็นข้อที่สาม ข้อที่สามมาสลับเป็นข้อที่หนึ่งได้นะคะ หนูต้องจำให้ได้ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงกับ กฎแห่งความเฉื่อย อ่า นักเรียนเริ่มคิดแล้วกฎแห่งความเฉื่อยคืออะไรนะคะ สิ่งที่มันสามารถบอกเราได้ว่ามันมีความเฉื่อยมากเฉื่อยน้อย ตัวเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับมวลนะคะ เขาจะกล่าวถึงเกี่ยวกับ วัตถุทุกอย่างเลย มันจะพยายามรักษามวลของตัวเอง รักษาความเฉื่อยของตัวเองนะคะ เช่น ขณะที่เรานั่งรถยนต์ไปเนี่ย เราเบรกรถกระทันหัน คุณพ่อเบรกรถกระทันหัน จะทำให้หัวของเราเนี่ยขมำไปข้างหน้า หรือถ้าภาษาบ้านเราภาษาอีสานเราคือหัวซัก โอเคไหมคะ หัวเราจะขมำไปข้างหน้า และการที่เราขมำไปเนี่ย ตัวเราก็จะโยกกลับคืนมา ถ้าคือ ถ้าหากว่าเราแบบเบรกเบาๆ ชนเบาๆหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ การที่เราขมำไปข้างหน้าแล้วย้อนกลับมาเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงว่าวัตถุหรือตัวเราเองเนี่ยกำลังพยายามรักษา ความเฉื่อยในตัวของเรานะคะ รักษาการเคลื่อนที่ให้มันกลับมาอยู่ในตำแหน่งสมดุลนะคะ ในกรณี กฎของนิวตันข้อที่หนึ่งเนี่ยจะมีสมการว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ คำว่าซิกมา ซิกมาหมายถึงผลรวม นะคะ คำว่าผลรวมเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นว่าสมมุติว่ามีแรงห้าแรงเราหนูต้องเอามาบวกกันไม่ใช่ หนูทั้งนี้ทั้งนั้นการรวมกันเนี่ยเราสามารถรวมกันได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกันแบบเอามารวมกันแบบบวกเสริมกัน หรือจะเอามารวมกันแบบหักล้างแล้วมันหายไปนะคะ ดังนั้นคำว่าผลรวมของแรงหนูจะเอามาบวกหรือลบก็ได้ ให้หนูดูที่ทิศทางของมันด้วยนะคะ มีค่าเท่ากับศูนย์ การที่แรงลัพธ์เนี่ยมารวมกันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ มีไปได้ทั้งหมดสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือ วัตถุมันหยุดนิ่ง นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือวัตถุมันเคลื่อนที่ เอ๊ะ แล้วมันเคลื่อนที่ยังไงคะคุณครูมันถึงเป็นศูนย์ได้อะการที่มันเคลื่อนที่มันจะเป็นศูนย์ได้ยังไงใช่ไหมคะ วัตถุมันเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่นะคะ ความเร็วคงที่เช่น เราขับรถไปด้วยความเร็วคงเดิมตลอดการเคลื่อนที่ตลอดเส้นทาง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีการบิดคันเร่ง ไม่มีการเหยียบเบรกหนูตรงอย่างเดียวค่ะ ไม่มีการเลี้ยวโค้งใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าการที่ความเร็วคงที่จะบอกเราว่าความเร่งอ่ะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ความเร่งเป็นศูนย์ไม่มีการเร่งนะคะ ต่อมากฎข้อที่สองของนิวตันกันบ้างนะคะ กฎข้อที่สองเราเรียกว่ากฎแห่งความเร่ง กฎแห่งความเร่งนะนักเรียน เราจะมีสมการว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ สังเกตนิดนึงมันมีอะไรลูก ก็กฎแห่งความเร่งก็ต้องมีความเร่ง ทีนี้ความเร่งตรงนี้มันทำให้วัตถุเป็นอย่างไรนะคะ หนูสังเกตวัตถุ วัตถุมันจะเคลื่อนที่สองแบบคือเร็วขึ้น ถ้ามันเร็วขึ้นเราเรียกมันว่าความเร่ง อีกกรณีหนึ่งที่มันปรากฏให้เราเห็นก็คือมันช้าลง ถ้ามันมันช้าลงเราจะเรียกมันว่าความหน่วงนะคะ คำนวณง่ายๆ มีแรงสองแรงสามแรงสี่แรงเอามารวมกันแล้วจับเท่ากับ เอ็ม เอ อย่าลืมนะ M เนี่ยคือมวล มวลเวลาหนูใช้หนูใช้เป็นหน่วยกิโลกรัมนะลูกนะ ส่วนความเร่งหนูใช้เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วนแรงหนูใช้เป็นหน่วยนิวตันนะคะ อันนี้เป็นการทวนนะคุณครูอาจจะไม่ต้องพูดละเอียดอะไรมากมายเนาะ มาข้อที่สามลูก ข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ เราจะพูดถึงแรงกิริยา เท่ากับแรงปฏิกิริยา ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรลูก action เท่ากับ reaction นะคะ แรงกิริยาเป็นแรงที่กระทำ แรงปฏิกิริยาคือสิ่งที่ถูกกระทำนะออกแรงต้านเรากลับคืนมานะคะ ตัวนี้มีข้อสังเกตนิดนึง แรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะลูกนะ action กับ reaction นะ จะมีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงกันข้าม ยังไง สมมุติว่านี่เป็นโต๊ะนะนักเรียน หนูเอามือเนาะ คุณครูเคยให้หนูเขกโต๊ะเนี่ย หนูเอามือเขกโต๊ะปึ๊กลงนะคะ แรงกิริยาของเราก็คือแรงที่มือตรงนิ้วมือของเรานี่แหละ มันกระทำต่อโต๊ะนะคะ เขกโต๊ะลงไป อันนี้คือแรง action นะคะ ในขณะเดียวกันน่ะ การที่หนูรู้สึกเจ็บมือได้ แปลว่ามันจะต้องมี reaction กลับมาก็คือเป็นแรงที่โต๊ะกระทำต่อมือหนูนะคะ ซึ่งแรงสองแรงเนี้ย action เนี่ย นะคะกับ reaction เนี่ยจะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะยิ่งหนูเขกโต๊ะแรงมากนะคะยิ่งอ่ะคุณครูเขียนรียิ่งหนูเขกโต๊ะแรงมากๆนี่หนูยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยมันมีแรงจากโต๊ะอะมากระทำต่อมือหนูมากเช่นเดียวกันหนูเลยรู้สึกเจ็บเยอะใช่ไหมคะนี่คือ reaction ทิศทางตรงกันข้ามเลยนะคะแต่อีกข้อหนึ่งที่หนูต้องพึงจำไว้นะลูกมันต้องเกิดบริเวณเดียวกัน นะคะจากภาพนี้คุณครูอาจจะวาดผิดนิดหนึ่งว่าจริงๆอะ action มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก reaction มันก็ต้องอยู่ที่บริเวณเดียวกันตำแหน่งเดียวกันแต่ทิศทางตรงกันข้ามกันเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นกฎข้อที่สามของนิวตัน นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะสถานการณ์ในรอบๆตัวเราอะหลายๆอย่างเนาะมันเป็นแรงกิริยาแรงปฏิกิริยาแม้กระทั่งขณะที่หนูยืนก็มีแรงปฏิกิริยาแรงกิริยาหนูเดินเท้าดันพื้นพื้นดันเท้าให้เราเคลื่อนที่ไปได้ก็จะทำให้เราสามารถเดินได้ด้วยแรงปฏิกิริยาจากการที่พื้นดันเท้าเราไปข้างหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อซ่อมบ้านคุณพ่อตอกตะปูแรงกิริยาก็คืออะไรลูกก็คือแรงที่ค้อน กระทำต่อตะปูแรงปฏิกิริยาก็คือตะปูกระทำต่อค้อนกลับคืนมานะคะไม่ว่าจะเป็นหนูว่ายน้ำแรงกิริยาคือแรงที่มือของเราเนี่ยกวักน้ำไปข้างหลังดันน้ำไปข้างหลังเนี่ยค่ะเดียวกันน้ำมันก็ดันมือเราเช่นเดียวกันทำให้ตัวเราสามารถลอยไปข้างหน้าได้นะคะนอกจากนี้ในส่วนของแรงคู่แรงกิริยาปฏิกิริยาเนี่ย นะคะหนูสังเกตดูนะ อะไรออกแรงไปเนาะ เราออกแรงไปเป็นแรงกิริยาแรงที่มันกระทำกลับคืนมาคือแรงปฏิกิริยาข้อสอบนะคุณครูอาจจะออกว่ากิจกรรมใดพิสูจน์ได้ว่าแรง ทุกแรงจะเกิดขึ้นเป็นคู่เสมอนะคะคำว่าแรงที่เกิดขึ้นเป็นคู่ก็คือแรงกิริยากับปฏิกิริยานะคะเวลาเกิดขึ้นเกิดขึ้นพร้อมๆกันหนูก็ลองอ่านช้อยดูแล้วกันว่าอะไรที่มันกล่าวถึงแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยา เรื่องต่อมาที่คุณครูนะคะออกข้อสอบก็คือในเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการตกแบบอิสระนะคะหรือว่า มันจะเป็นการที่คุณครูโยนวัตถุขึ้นในแนวดิ่งแล้วปล่อยให้มันตกลงมาเนาะ อ่ะให้นักเรียนให้โทษทีให้นักเรียนนะคะเข้าใจก่อน ก่อนอื่นครูจะวาดรูปภาพขึ้นมา วัตถุที่มันโดนปล่อย ให้ตกแบบอิสระนี้นะคะคำว่าปล่อยหมายความว่าความเร็วต้นของมันเป็นศูนย์นะคะนักเรียนปล่อยให้มันตกเองโดยธรรมชาติไม่ต้องออกแรงใดๆทั้งสิ้นเลยในขณะที่มันตกลงมาเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ลงมาหาพื้นดินของเราถูกไหมลูกมันจะเคลื่อนที่ลงมาหาพื้นทำไมอ่ะทำไมมันถึงเคลื่อนที่ลงมาที่พื้นก็เป็นเพราะว่ามันมีค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะอยู่ที่ประมาณสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองหมายความว่า ในทุกๆวินาทีที่มันตกลงมามันจะมีความเร่งเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในขณะที่มันตกลงมาความเร่ง ความเร็ว นะคะความเร็ว ความเร็ว จะ เอ้ยครูจะเขียนความเร็วนะเนี่ยความเร็วจะมากขึ้น เรื่อยๆในทุกๆวินาทีเลย จนกระทั่งก่อนที่มันจะกระทบพื้นนะคะ ถ้ามันกระทบพื้นมันหยุดก็คือไม่มีความเร็วแหละนะคะ ในขณะที่ตกลงมาความเร็วจะมากขึ้น แต่ว่าความเร่งเป็นไงเอ่ย ความเร่งน่ะมันจะคงที่ ทำไมคงที่ ก็นี่ไง สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ ในขณะเดียวกัน แล้วถ้าคุณครูโยนมันขึ้นไปล่ะนักเรียน ครูออกแรงโยนมันขึ้นไปข้างบนฟ้าเลยนะคะ ปรากฏว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยนะนักเรียนมันจะมีทิศทางลงมาสู่ข้างล่างหาพื้นดินเสมอ ดังนั้นในขณะที่เราโยนขึ้นไปเนี่ยแทนที่มันจะเร็วมากขึ้น มันก็จะมีความเร็ว ลด ลดลงนะคะ ลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งอุ๊ยถึงจุดที่มันสูงที่สุดและความเร็วของมันก็จะเป็นศูนย์นะคะ ที่จุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์ อ่ะ ในเมื่อว่ามันหมดความเร็วแล้วนักเรียนมันสามารถขึ้นไปข้างบนอีกไม่ได้แล้วสิ่งที่วัตถุก้อนนี้จะต้องทำนะคะ ก็คือลอยนิ่งๆอ่าไม่ใช่ มันลอยนิ่งๆไม่ได้ลูก เพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงโลก มันก็ต้องตกกลับลงมาที่เดิมด้วยความเร็วเป็นไงมากขึ้นเรื่อยๆ หรือสรุปง่ายๆอะในขณะที่เราโยนวัตถุขึ้นบนฟ้าเนี่ย เราโยนด้วยแรงแรงหนึ่งอะมันจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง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  จนกระทั่งอุ๊ยหมดและความเร็ว มันก็จะหยุดที่ศูนย์เมตรต่อวินาทีนะคะ หยุดนิ่งแป๊บหนึ่งนะคะ มีแรงดึงดูดของโลกนะคะ มีค่า G นะคะ ในทิศทางที่มันจะทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก มันก็จะ ตกลงมาในทิศเดิมนะคะ โดยที่ความเร็วก็จะค่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมันหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ พอจะเข้าใจเนาะนี่คือการตกแบบอิสระมันจะขึ้นอยู่กับค่าแรงโน้มถ่วงของโลกโลกนะคะ